ไปนั่ง อยู่ในสภาทำหอกอะไรเรา ใส่เสื้อคอวย เกิดมา ไม่เคยขอตำแหน่งใคร ผู้สมัครเรา ก็ดีๆเยอะแยะนะ อย่างสสเป้รู้ใช่ไหม ก็จบปริญญาเอกเงี้ยไม่เลือกมาเลือกเฉพาะไอ้พวกอะไรเมาแล้วขับรถชนใช่ไหมนะไปทะเลาะวิวาทตบตีผู้หญิงนะติดคุกมาก่อนบ้างอะไรต่างๆเนี้ยนะ นะหรือใส่เสื้ออะไรไม่รู้ เอานั่งเท้าขึ้น วันนี้ใส่เสื้อคอวย เลือกเลือกอย่างนี้มาเหรอ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมไม่ ไม่ได้ศรัทธาไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เลยก็คิดว่าในเมื่อ พี่น้องประชาชนไม่ต้องการพรรคเสรีรวมไทยแล้วผมจะไปนั่ง อยู่ในสภาทำหอกอะไรเรา ไปนั่งรับใช้อะไรรับใช้เป็นตั้งสี่ปีเต็มแล้ว แล้วผมเป็นคนไม่ติดยึดกับตำแหน่งนะไม่ยึดติดยึดกับตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นเกิดมา ไม่เคยขอตำแหน่งใคร ผมมาทำงานประสบความมีชื่อเสียงตั้งแต่ผมอยู่นาแกนู้นแล้ว พวกน้องๆยังไม่เกิดหรอกนะ ยังไม่รู้จักผมดีพอหรอกสมัยผมอายุยี่สิบกว่าผมดังทั้งประเทศแล้ว ไอ้พวก พวกนี้อยู่ในสภาพวกนี้มันยังไม่ยังไม่ได้เกิดเลย